วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับของดีหรือของขลัง <laughs> เออของดีหรือของขลังเพราะอะไรครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้เป็นวันวิสาขบูชา เป็นวันสำคัญ อของพระศาสนาเนาะ เราในฐานะคนพุทธก็ตามนะ ก็ เป็นวันสำคัญที่สุดนะครับเป็นวันสำคัญเกี่ยวกับศาสนาเพราะเป็นวันประสูติ วันตรัสรู้และวันปรินิพพาน วันเดียวกันนะซึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ เป็นบรมศาสดาของเราชาวพุทธนะส่วนคนที่นับถือศาสนาอื่นก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ พอดีมันเพิ่งผ่านมาเนาะก็เลยจะมาเล่าว่าของดีหรือของขลังเนี่ยเป็นอย่างไรนะมีคนก็ถามเยอะเหมือนกันนะครับในฐานะที่ เราก็เป็นคนหนึ่งที่เรียนรู้แล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับของดีหรือของขลัง พวกเวทมนต์คาถาหรือสายมูอะไรต่างๆเหล่านี้มาพอสมควรนะวันนี้ก็จะมาเล่านะครับมีคนถามว่าอาจารย์ พอเรามีคาถามีของขลัง มีพระดีๆสักองค์หนึ่งเราแขวนแล้วลอดราวผ้าเนี่ย มันจะเสื่อมหรือเปล่านะ <laughs> มันจะเสื่อมหรือเปล่ามันจะสิ้นฤทธิ์หรือเปล่าว่างั้นนะเออของขลังต่างๆเหล่านี้มันจะสิ้นฤทธิ์ไหมว่างั้นนะ ก็ตอบเลยนะครับว่า เหมือนเราอะนะ เอางูเห่ามา อ่าเราจับงูเห่าไปลอดอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วเอางูเห่าไปปล่อยไว้คิดว่างูเห่ายังมีพิษอยู่หรือไม่อันนี้เนี่ยนี่นี่เป็นเป็นคำถามย้อนคำถามนะคำถามย้อนคำถามว่า งูเห่าอยู่ที่ไหนมันก็คืองูเห่าอ่าของดีอยู่ที่ไหนมันก็ดีนะ ทีนี้เสืออยู่ที่ไหนมันก็เป็นเสือนะครับเออ เช่นเดียวกับจิตใจนั่นแหละจิตใจถ้าเรามีความหนักแน่น มีความมั่นคง แล้ว อยู่ที่ไหนมันก็หนักแน่นอยู่ที่ไหนมันก็มั่นคง แต่ของมันจะเสื่อมได้ก็ต่อเมื่อ จิตใจของคนถือครองของนั้นน่ะ เสื่อม สองก็คือเรื่องของคนนั้นไม่มีศีลไม่มีธรรม ไม่มีศีลไม่มีธรรมก็คือเรื่องของศีลห้า อ่าทำศีลห้าให้เสื่อม อ่า ก็คืออันที่สองคือเรื่องของ ธรรมอ่าธรรมก็คือเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมไร้ซึ่งคุณธรรมจริยธรรม สองสิ่งนี้นะครับถึงแม้ว่าคุณจะแขวนพระ ดีขนาดไหนก็ตาม ถือของขลังขนาดไหนก็ตามเถอะ ครูบาอาจารย์เขาบอกว่าของดีของขลังนั้นนะห้ามประพฤติผิด เกี่ยวกับศีลห้า อันที่หนึ่งนะครับอันที่สองคืออย่าด่าพ่อ ด่าแม่คนอื่นเขา อันนี้เห็นไหมเป็นข้อห้ามอันสำคัญเลยครับนอกจากศีลห้าแล้วก็เรื่องของด่าพ่อด่าแม่คนอื่นเขา และอันที่สามคือเรื่องของ ขัด ความเป็นคุณธรรมจริยธรรมเพราะฉะนั้นถ้าขาดสามข้อนี้ถึงแม้ว่าคุณจะแขวนพระถือของขลังของดีสักเต็มตัวก็แล้วก็แล้วแต่นะครับสุดท้ายของที่คุณ แขวนไว้ ห้อยไว้เก็บไว้สักเต็มคอเต็มหลังเต็มตัวคุณก็ตาม ก็คือไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะฉะนั้นการถือของ การถือของของดี ของจะดีได้ก็ต่อเมื่อตัวเราดีนะเพื่อที่อยากให้คนแขวนคนถือคนสักนั้นนะระลึกถึง คุณงามความดีคุณครูบาอาจารย์ รักษาปกปักรักษาคุณบิดามารดาให้ปกปักรักษาให้คุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย เดินไปไหนมาไหนให้ปลอดภัย เดินไปไหนมาไหนให้มีแต่คนรักให้มีแต่คนหลงเดินไปไหนมาไหนให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับสวัสดีครับ